กระจอกชวานี่มันเชื่องได้ขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย โอ้โหมันไม่บินไปไหนด้วยเนาะบ้านมันมีไข่สองฟองแล้ว
ใช่
เฮ้ย
ตอนนี้ลุ้นเป็นลูกตัวสีอะไร
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง อาสี่ Family นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่กับพี่บาส
สวัสดีครับ
พี่บาสมาจากช่องไหนครับ
ช่อง Buddy Bas ครับ
วันนี้เนี่ยเราจะมาบุกบ้านของพี่บาสนะครับผมพี่บาสที่บ้านเลี้ยงอะไรบ้าง
มีนกกระจอกชวา ซีบ้าฟิน แล้วก็
เลี้ยงหมาด้วยปะเนี่ย วันนี้เราก็มาบุกบ้านของพี่บาสนะครับผมซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งที่เลี้ยงนกนะนี่นี่นี่โอ้ดูพี่เขาทำกรงสิเพื่อนโอ้โหกรงนี่คือแบบถือว่าเป็นสวรรค์ของคนรักนกย่อมเลยนะครับผมกรงนี้คือกรงอะไรครับ
กรงนกกระจอกชวาครับ
กรงนกกระจอกชวากรงนี้คือนกกระจอกชวานะครับผมที่บ้านเนี่ยเลี้ยงนกกระจอกชวาอยู่สิบกว่าตัวก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ <laughs> สิบตัวนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผมนกกระจอกชวาเนี่ยเคยเห็นในช่องพี่ทอมเนาะเป็นสีขาวแต่ว่ามาดูจากที่บ้านเลี้ยงแล้วเนี่ยมันมีตั้งหลายสีเลยแหละมันมีตั้งสีอะไรบ้างอะครับ
มีสี normal สีโอวัลติน สีขาว สี normal pied แล้วก็ silver ครับ
โอ้เดี๋ยวเราเข้าไปดีกว่าเนาะอ่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปในกรงของนกกระจอกชวากันนะครับผมก่อนที่เราจะเข้าเราต้องเปิดประตูก่อนนะ โอ้โห ทำไมในนี้มันแคบขนาดนี้เนี่ย ล็อกประตูล็อกประตูอ่ะ เข้าไปในรังแล้วนะครับผมนี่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 เฮ้ยนกบินออกไปหมดแล้วบาส โอ้โห นี่เรามารบกวนเขาหรือเปล่า อยากถามบาสหน่อยครับว่าเลี้ยงนกกระจอกชวามากี่ปีแล้วครับ
ประมาณหนึ่งปีครับ ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ ถือว่ามือใหม่แล้วกันเออ
มือใหม่เนาะ
ใช่
ทำไมถึงเลือกนกกระจอกชวาถามหน่อย
นกกระจอกชวาเนี่ย ข้อเด่นของเขาคือเสียงเบานะครับ แล้วก็ตัวเล็ก แล้วก็ไม่ดุเท่าไหร่นะ ไม่ดุเลยดีกว่า น่ารักมาก
อืม
เด็กเด็กเด็กเลี้ยงได้
อืมนกกระจอกชวาเสียงเบาตัวเล็กน่ารักเด็กๆเลี้ยงได้ไม่กัดใช่ไหมไม่กัดเนาะไม่เหมือนนกฟอร์พัสกับเลเบิร์ดนะที่มันชอบกัดแต่ว่ากระจอกชวาเนี่ยจะเป็นนกที่ไม่กัดเลยนะครับผมใครที่เลี้ยงในคอนโดเนี่ยสามารถเลี้ยงในคอนโดได้ใช่ไหมพี่บาส
ใช่ ใช่ เสียงเบามันเล็กมากอะตัวเล็กมาก
เสียงเบา เล็กมาก
ใช่
เฮ้ยว่าแต่กระจอกชวาตัวนี้ทำไมมันแปลกๆครับเนี่ยเราเจอกระจอกชวาตัวหนึ่งนะเพื่อนๆที่มันหน้าตาแปลกๆครับตัวนี้ใช่กระจอกชวาหรือเปล่าเฮ้ยตัวนี้มันนกอะไรอ่ะ
นกเขาไดมอนด์ครับ
นกเขาไดมอนด์
ปกติจับดาวได้นะ แต่วันนี้น้องไม่จับ
อ๋อเหรอ พี่บาสเราเข้ามาในรังของนกกระจอกชวาแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการรบกวนเขาหรือเปล่า
นิดหน่อยครับถ้าเกิดบางทีผมเคยเจอประสบการณ์หนึ่งก็คือเดินมาเนี่ยแล้วมา แล้วมาดูรังเนี่ยมันก็ถีบลูกออกจากรังเลยถีบลูกออกจากรังเลย
ขอถามพี่บาสหน่อยครับว่านกกระจอกชวาตอนนี้เนี่ยราคาเป็นยังไงบ้างแพงไหม
ราคาก็อยู่ที่สี่ร้อยถึงสี่ร้อยขึ้นไปแล้วกันครับถ้าสี่สูงก็ตามราคาเลยแล้วแต่คนที่
ราคาเริ่มต้นสี่ร้อย
ใช่
จนถึงหลักพัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมบาส
ใช่ครับ
หลักพันก็มีเนาะ
ใช่
สี่ร้อยบาทนี้ก็ถือว่าเป็นนกที่เริ่มต้นสี normal normal
เริ่มต้นเลย ใช่ครับ ใช่
ก็จะเริ่มต้นที่ราคาสี่ร้อยบาท
ใช่ครับ
ถามหน่อยว่าพี่บาสมีขายไหมเนี่ยช่วงนี้อ่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีครับเพราะว่าปล่อยไปหมดแล้ว
ยัง ขายไปหมดแล้วโอ้โห
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาดูรังของนกกระจอกชวากันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะมีไข่ให้เราดูไหมแล้วก็เขาจะมีลูกป้อนนกกระจอกชวาให้เราดูไหมขอเปิดกรงนี้ว่ามีไหม
นี่ทำแล้วแต่ยังไม่ไข่
ยังไม่ไข่หรอ อ๋อกรงนี้คือนกพ่อแม่นกเขาทำรังแล้วนะครับแต่ว่าเขายังไม่ไข่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวปิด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 
นี่ไข่แล้ว
เออรังนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเปิดได้แล้วนะเพื่อนๆนี่เฮ้ยทำไมหญ้าเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวซูมกล้องเข้าไปอีกนิดนึง มีไข่สองฟองว่ะเฮ้ยบ้านมันมีไข่สองฟองแล้ว
ใช่
เฮ้ย
รอได้ลุ้นเป็นลูกตัวสีอะไร
บาสครับแล้วนกกระจอกชวาเนี่ยเขาไข่มากสุดกี่ฟองอะครับ
แปดฟองครับที่เคยเจอ
แปดฟอง
ใช่
โอ้โหแปดฟองนี่มีเชื้อทั้งแปดฟองเลยไหม
ก็อาจจะมีสักสี่ถึงแปดนะครับ
อ๋อก็จะมีแค่สองสามฟองที่ไม่มีเชื้อเนาะ
ใช่อยู่ที่คนเลี้ยงครับอยู่ที่คนเลี้ยง
อยู่ที่คนเลี้ยงแล้วก็อาหารที่สมบูรณ์ด้วยเนาะ
ใช่
ใครที่อยากจะเลี้ยงนกกระจอกชวาเนี่ยก็แนะนำให้หาข้อมูลเยอะๆนะครับผมใช่ไหมบาส
ใช่ ใช่ครับ
ถ้าใครที่สนใจเกี่ยวกับนกกระจอกชวาแล้วก็ไม่รู้จะไปหาข้อมูลที่ไหนก็มีแหล่งข้อมูลไหมบาส
ก็กลุ่มเลยนะครับกลุ่มนกกระจอกชวาเดี๋ยวฝากพี่สีแปะลิงก์นะครับ
ใครที่อยากเห็นความน่ารักของนกกระจอกชวาก็ที่ไหนนะช่อง Buddy Bas เหรอ
ใช่ถ่าย slow motion สวยมากบอกเลยตั้งใจถ่ายมากเป็นนกเชื่องด้วย
โอ้โห
เพราะที่ฉันมองดูก็ยังไม่เห็นใคร ที่ไม่ว่านานแค่ไหนก็จะไม่หวั่นไหว
โอเคนะครับเพื่อนๆก็วันนี้เนี่ยอาสี่ก็พาเพื่อนๆมาดูคนที่เลี้ยงนกกระจอกชวาแล้วก็ก็ถือว่าเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมได้ดีเลยนะครับผมนกกระจอกชวาเนี่ยก็ถือว่าเป็นนกที่น่าเลี้ยงแล้วก็น่าจับตามองมากนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่เขาตัวเล็กแล้วก็เสียงเบาแล้วก็ออกไข่ดกด้วยพี่บาสมีอะไรฝากถึงคนดูไหมครับมีอะไรติดตามได้ที่ไหนอะไรบ้างครับ
ใช่ครับ อืม เออ ติดตามได้ที่กลุ่มนกกระจอกชวานะครับแล้วก็ Channel Buddy Bas นะครับมีแต่นกกระจอกชวาสวยๆนะครับ
แล้วก็คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ตัวนี้นี่คือเชื่องใช่ปะ
เชียง
โอ้โหกระจอกชวานี่มันเชื่องได้ขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย